หลอดแล้ว
โอเคลงแล้วละมามันกลับมาละ
ใช่มันมันจะกลับมันจะดึงกลับแป๊บนึง แรงไอสัตว์ม้าเออ นู่นธงธง ห้อง เอ็ม พี ซี มันจะไปเอง โอเคเข้าใจแม็กแล้วม้าไม่ต้องเอาทืบบอสไอ้เหี้ย
มีอย่างเดียวคือต้องทำให้มันเข้าเขต
ถ้าได้อีกรอบนึงอ่ะถ้าได้อีกรอบนึงมีสิทธิ์ มันชนอ่ะ
นี่ไง
ไปหลัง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 แอบแอบแอบรอรอ
ตามไป
บ่มไปเลย
โอเคเอาเลย
ไปแล้วโมลิไปขี่ไป ผมบัฟให้
ตีตีม้าตีมัน
ใช่ เอาเอาตีแล้วดีแล้ว
เกิดเกิดเกิดละ
จัดเออกระทืบมันหน่อย
อืมทีละหนึ่งที
หนึ่งที่เองเหรอ
เออมันก็ลดเห็นไหมแล้วมันมันมันชุดหนึ่งคูลดาวห้าวิอ่ะ
เออ อ๋อ
เดี๋ยวเอาใหม่มาอีกทีนึงอ่ะ
ใช่อีกอีกครึ่งสามสิบวิ
เห็นปะ
อย่าให้มันขึ้นมาเว้ย จัดอีกจัดอีก
อ๋ออ๋อ
จะตายแล้วทันอยู่สัก
ขออีกสองทีเว้ยขออีกสองที อย่าเพิ่งดึงกลับนะขออีกสองที
เออ
โอ้ดึงกลับก่อนเนี่ย
มันเหลืออีกประมาณสิบเปอร์แล้วมีเวลายี่สิบวิ ย่ารัวเลย
ทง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 
ธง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  เหลือสิบเก้าวิ โอเคมันอยู่ไหนวะ
แตกแตกแตก
นู่นอยู่นู่นยิงผมยิงละ จะตายอยู่ ยิงไกลไปละ วับคิ หกหกหกเปอร์เซ็นต์เจ็ดวิสุดท้ายยัดหน่อย ห้าสี่ สาม
แล้ว
สองตายแล้ว ตายแล้ว ผ่านเว้ยเราไม่เข้าใจแม็กเองไอ้เหี้ย
ขึ้นมาแล้วกระทืบมัน
ยากตรงไหนวะกูว่าแล้ว ไหนอ่ะนี่ไงเข้าของเลยไอ้เหี้ยไม่ได้ของดีสัตว์
นี่คืออะไรเนี่ย เฮ้ยได้เสื้อ
ได้เสื้อมันเลยเหรอ
เสื้ออะไรไม่รู้อ่ะ
เสื้อบัฟไหมมันจะมีเขียนเป็นบัฟไหมมังกรไหม
เออเสื้อบัฟใช่แต่ว่าอะไรรถวาบรถวาบเลย
เอ้ามันนับสามสองหนึ่ง คืออะไรวะ ไปไหน
จับม้าเหรอ
ไม่ไม่กระโดดขึ้นบนนี้ ไหม
ม้าเนี่ย
ไม่โมลี่กระโดดนี่เห็นไหมมันมีมัน เอ้าไม่ได้
เนี่ย
อ๋อจับม้าเหรอ
ไม่ต้องขี่ม้าดิ
เนี่ยจับแล้ว แล้วไงต่อวะ
ผมจับไม่ได้วะเดี๋ยวเล่นตัวดิ วิ่งหนีอ่ะ
อ๋อนี่ไงจับม้าม้ามันพยศจับคลิกรัว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ๆจับม้าแล้วก็ไงวะ
แล้วก็ขี่ขึ้นไปนี่เลยปะ
ใช่
นี่ไงขี่ขึ้นมานี่เลย
โอเคได้ละ ม้าผมม้าบักโอเค โอเคขี่ม้าไอ้เหี้ยแล้วก็พุ่งไปนู่นเลยใช่ไหม
อืม
บอสสองไม่รู้แม็กว่ะ ต้องงมอ่ะ
อืม ลงมาให้ครบก่อน
นี่ขึ้นทางนี้โมลิผิดแล้วนี่ทางนี้นี่มันขึ้นนี่เว้ยเนี่ย เนี่ย
อ๋อ
ใช่ไหมวะเนี่ยเออแล้วก็วาร์ปไปนี่ แข่งม้ามันมันแข่งม้า เนี่ยมันก็วาร์ปไปนู่นนู่นมันไปตีตรงนู้น
อืม
เนี่ยผมเจอละ ไม่ให้ทำอะไรวะ
ไม่รู้ วอตหนึ่งยังยังไม่ทันเลยยังวอตสองจะขนาดไหนวะเนี่ย
เนี่ยเอามันให้ต่อย
อ๋อสตรีไฟเตอร์
แล้วมันให้ผมทำอะไรมันสามสอง
มันสตรีไฟเตอร์ไง
อ๋อแล้วเล่นไงวะ มีทอยเต่าด้วยวะ
เป็นเบส ฝั่งนี้ หก
ใครเล่นอ่ะ อ๋อบอทมันเล่นเองเว้ยใช่ไหม บอทมันเล่นเอง
เราสามารถลงมาเองได้เนี่ย
อ้าวเขาทำไง ลง
ช่วยสู้ไงมันจะมีปุ่มขวามืออะ
ลงไป ผมไม่เห็นมีเลย
ขวาล่าง
ที่มันนับสิบสิบเก้าสิบแปดไหม
เห็นไหมเป็นรูป เออเออใครจะลงมาแบบใครจะลงมามาช่วยอะเหมือนแบบเหมือนแบบเหมือนแบบมาช่วยอ่ะ
อ๋อเออ ฝ่ายเราอยู่ฝ่ายไหนวะไม่ใช่ฝ่ายสีแดงใช่ไหม
ฟ้าสีฟ้า
โอเค
ใส่ใส่ยับเลยเนี่ย
เออ <laughs> ให้บอทมันทำก็ได้เว้ย ไหนผมกดไม่ได้เนี่ยผมกดแล้ว
ว่า เนี่ยลงมาช่วยเขาลงที่ตีเออใส่
เนี่ยแต่
skill ใส่ทุกอย่างมันจะมีมีเวลาลงมาเวลาออกไป
เอาต้องชนะสามครั้ง
แล้วก็
มือเหล็กมาต่อยเองเว้ย
อืม อืมยอดมือป่าไปละแล้วมุมกล้องมัน bug พี่เอมันหันไม่ได้
ไหน ได้ไหม
โอเคได้ละได้ได้ได้ละ
โอเค ไป
เย้
แล้วไหน เอ็น พี ซี เราอ่ะไม่เรียกมันมา
เราก็น่ามามั้งลองตีเลย
เออ ลองดู
นี่ไง มันจะมีตรงไหนนะขึ้นน่ะ
สองร้อยกว่าวิยังไม่ขึ้นตอนนี้ยังไม่มีเสาหินตอนนี้น่าจะตีธรรมดา แม็กยังไม่มาหลบม้านั่น
อืม
แม็กไม่มา หลบไอ้
โอ้
ตีนะถ้าถ้าหมัดเหล็กถ้าเสาหินเริ่มมายังมาแล้วอันหนึ่งเห็นไหม
ไป แล้วมาแล้วทำไงอะเราใส่หิน
แต่ว่าแต่ว่ายังยังมันตอนมันจะต้องเข้าเฟสที่ไอ้ตัวนี้มันจะแบบท่าอันติมันอะของมัน นี้หลบ แรง นี้หลบ เป็น skill หลบอย่างเดียว
อืม
skill หมัดอะ มีสองร้อยกับสองร้อยห้าสิบวิให้เราสู้ ไม่กี่นาทีเอง ดูดมา เชี่ย skill ต่อยกับตายสัส
อืม
อาจจะต้องอยู่หลังเสาหิน ให้มันต่อยเสาหินนะ ยังไม่เข้าเฟสเลยไหม เนี่ย หลบ วันนี้ก็ยัด damage ไปเรื่อยๆ เสาหินใหม่แล้วรัวๆเลยตอนนี้
เนี่ยอะไรสักอย่าง
เนี่ยไอ้นี้เตะเสาหิน ตดตัวยูอ่ะ ตด
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
เตะเตะให้โดนให้โดนไม่ไม่เตะให้โดนหมัดเหล็กเว้ยเตะให้เข้าระฆังเตะให้เข้าระฆัง
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อโอเคโอเค
ใช่ใช่เตะให้เข้าระฆังเพื่อลด damage เตะให้เข้าระฆัง
มันขึ้น
นั่นแหละเออเนี่ยบอทมันก็ทำ
เฮ้ยไปที่
เหลืออันหนึ่งไหมเนี่ยเราจะเราจะไม่ตายกับท่านี้
โอเค โอเคจะเบาหน่อย
เออ
แต่เอลอีบอสบอส
ใช่ อันนี้น่าจะ
แตกไหม
ถ้าแตกก็ยัดเลย
เอาพิงแล้วพิงให้แล้วพิงให้แล้ว
ใช่ มันไม่มีท่าเหมือนม้าว่าแบบม้ามันทำอะไรบอสมันแบบโอ้ยหลบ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  โอ้ยเหี้ยแม่งหลบไม่ทันหลบอีกแล้ว ผมแตกไอ้เหี้ยเมื่อกี้ เดี๋ยวเดี๋ยวรอท่าเมื่อกี้อีกทีหนึ่ง
อืม
แค่นั้นแหละรู้สึกมันจะมีท่าแค่กับมันจะล็อกคนหนึ่งแล้วก็มีปุ่มให้กดเว้ย เป็นปุ่มสีแต่ว่า
อ๋อโอเค
เอ็น พี ซี มันน่าจะทำมั้ง มันล็อกคนหนึ่ง
เนี่ยชื่อขึ้นเนี่ย
เหลือเก้าสิบวิแล้วนะ ประมาณไม่กี่นาทีกว่าๆใช่มันจะมีชื่อขึ้นมันล็อกตอนนี้ต้องยัด damage รัวๆเลย เก้าสิบวิแล้ว หลบหลบหลบโอเคหลบแล้วก็ไปยัด damage เอา skill ระยะไกลมานี่แหละแม่งยิงมันได้ตอนที่ นาทีสุดท้าย เสาหินใหม่ละตอนนี้ยังไม่ยังไม่เข้า
ถ้าผ่าน
จนกว่ามันขึ้นระฆังเว้ยอันเนี้ยมันต้อง
ก็เลย ละครั้งละละครั้งละครั้งละ
เราต้องดันเสาหินไป เอ็น พี ซี มัน warp ไปดันเว้ย
โคตรเจ๋ง
ใช่เนี่ย ใช่ดันให้หมด จนกว่ามัน โอเคพอมันลงท่านี้เรายัดเลย สามสิบวินาทีสุดท้ายไอ้เหี้ยไม่น่าจะทันผมว่า damage ต้องยัดมันต้องขออีกสักหน่อย ถ้ามันแตกอ่ะพอจะทันแต่ถ้าไม่แตกไม่ทัน ถ้าเกาะมันแตก หลบนะท่านี้แรง ยี่สิบวิสุดท้าย ไอ้เหี้ยแม่งพื้น map ทั้ง map เลย
เออมึงจะใส่บ่อยจังวะ
เกาะจะแตกแล้วสิบวิสุดท้าย
ทีเดียวนิดเดียวแต่ก็เอา
แตกแล้วยัดยัดไอ้เหี้ยไม่มี skill อ่ะ
เอาเพแล้วเอาแล้ว
อีกนิดนึงห้ายัดผมไม่มี skill เจ็ดหกอีกนิดนึงก่อนที่มันจะเอา แอล อี อ่ะยังทันโอ้โหเฮีย
โอ้ย อีกแค่นิดเดียวจริง
ผมว่าได้อยู่นะเราเราอีกนิดเดียวหรอก เอาไอ้เหี้ยยกตี
ต้องหา skill ใส่
ใช่เอา skill ที่มันแบบเดี๋ยวผมลองเปลี่ยน skill damage ใหม่ให้มันยกตีป่ะ
เอาเลยเหรอตีเลยเหรอ
มันตีเอง
ออกก่อนไหม
ก็ยอมตาย
ออกก่อนแล้วเริ่มใหม่
เรายอมตายได้ไหม
ผมก็ตายอยู่ตอนเนี้ยยังไม่ลุกเลย
แล้วออกยังไง
ไม่รู้ดิ กดยังไงอะ ถ้าไม่นึกออกก็ออกดันเดียวอะ
กด ออกดานมันจะเข้ามาเราจะไปฆ่าบอสบอสแรกเลย ยืนให้มันตีไหม